ผมแล้วก็ตั้งใจ สำรวมจิตใจบูชาพระพุทธเจ้า คุณค่าที่ดีที่สุด ในจักรวาล ในธรรมชาตินี้ก็คือจิตใจที่สงบ สงบแม้สงบแค่จิตเข้ามาอยู่กับตัวเองได้สงบด้วยสมาธิขับไล่อารมณ์ทั้งหลายออกไป เราก็รู้สึกว่ามันมีความสุข มันมีความลึกซึ้งอยู่ข้างใน ถ้าใครสามารถดับ ดับอารมณ์ทั้งหมด ไม่ให้กำกลายเข้ามาในจิตใจได้ ก็ยิ่งเป็นมีคุณค่าสูงสุด พระทัยของพระพุทธเจ้า สงบเยือกเย็นถึงที่สุดเลย เพราะฉะนั้นการบูชาพระพุทธเจ้า ต้องอาศัยจิตของเรา ทำจิตของเราให้สงบให้เยือกเย็น แต่ต้องให้ตื่นนะตื่น ตื่นพร้อมกับจิตที่สงบแน่วแน่อยู่ข้างใน ตื่นแล้วก็รู้รู้ด้วยรู้ตัวทั่วพร้อมตลอด ถ้าอย่างนี้แล้วก็ มีคุณค่ามาก แต่ต้องระวังเหมือนกันถ้ามันสงบลงไปแล้วมันจะซึม ซึมลงไปลึกลงไป อันนี้จะกลายเป็นโมหะไป มันจะเผลอเพลินแล้วก็หลับไป เพราะนั้นต้องลังไว้ไม่ให้เข้าไป เพราะการที่จิตมันรวมตัวเข้าไปเนี่ย มันไปก่อภพ ก่อภพชนิดหนึ่ง คือรูปภพอรูปภพ ยังทำให้เวียนว่ายตายเกิด เราจะต้องไม่ให้มันเข้าไปแบบจม แบบจมไปก่อตัวเป็นภพต้องให้มันรู้อยู่ตลอด จิตที่ตื่นรู้เนี่ยมันจะรู้อนิจจัง มันจะเห็นอนิจจัง เห็นทุกขังเห็นอนัตตาได้ แต่ถ้าหากว่ามันรวมตัวเข้าไปเนี่ย เหมือนมันพยายามที่จะรวมอนิจจัง เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง แต่พอจิตมันรวมตัวเข้าไป มันไม่เห็นอนิจจัง อันนี้สำหรับผู้ที่มีความสงบแล้วนะ แต่ถ้าใหม่ๆอยู่จิตยังไม่ค่อยอยู่เอออันนั้นจำเป็นนะ จำเป็นจะต้องเอาจิตไว้ก่อนคุมจิตไว้ก่อน มันก็มีความจำเป็นอยู่ ต้องคุมจิตไว้คุมจิตไว้คุมจิตไว้ เอาจิตกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง ทีนี้แสวงหานี่ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ เดี๋ยวมันก็อยากไปเอานั่นอยากไปเอานี่อยู่ตลอดเวลา อย่างนี้มันสิ้นสุดไม่เป็นอ่ะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านรู้ความลับตรงนี้ ท่านจึงสอนให้สาวกของพระองค์เนี่ยสำรวมจิต คอยระวังจิตคอยรักษาจิตเพื่อที่จะให้รู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ ถ้ารู้เท่าทันแล้วไอ้จิตที่มันจะไปเอาเนี่ยมันจะเราจะทันมัน ทันมันแล้วจะรู้ด้วยว่าไปเอาเพื่ออะไร จำเป็นมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทันตัณหาบอกอ๋อ อันนี้มันไม่จำเป็นอะไรแต่ทำไมมันยังอยากอยากได้ดิ้นรนอยู่ไม่หยุดหย่อน นี่คือตัวตัณหา พอเราจับต้นตอของมันได้ตัณหาก็ดับ ความอยากในจิตเราก็ดับไป ถ้าเราไม่ทันมันไม่มันไม่ดับอ่ะ มันจะมีความอยากความต้องการ อยู่ในจิต มันมีทางเดียวเท่านั้นอ่ะต้อง เจริญสติฝึกจิตของเราเรื่อยไป ถ้าหากว่าเรา ฝึกจิตมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย พอเราทันอาการของจิตเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะ เหมือนกับว่าเราได้ได้เห็น ได้เห็นความจริง เกี่ยวกับชีวิตของเราเลย เรื่องราวที่มันก่อเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย มันมาจากจิตทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการสำรวมจิต จึงมีความจำเป็น แต่สำรวมในที่นี้หมายความว่าต้องรู้เป็น จิตเข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็ต้องรู้ด้วยรู้ตัวตลอด สงบก็รู้ว่าสงบ ไม่สงบก็รู้ว่าไม่สงบ ไม่กลัวความไม่สงบ ไม่ใช่อยากได้สงบแต่มันมีเหตุ เราปฏิบัติ เราทำเหตุถูกต้อง ความสงบก็เป็นผล ความไม่สงบก็เป็นผล สงบรู้ว่าสงบไม่สงบรู้ว่าไม่สงบ ตัวรู้ของเราก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้น มันว่างก็รู้ว่าง มันเบารู้ว่าเบาโปร่งรู้ว่าโปร่งโล่งรู้ว่าโล่งคือขอให้รู้ไปตามเป็นจริง รู้ไปตามสภาพความเป็นจริง ถ้ามันดีใจก็รู้ว่าดีใจพอใจรู้ว่าพอใจมันยินดีรู้ว่ายินดียินร้ายรู้ว่ายินร้าย คือเราไม่เข้าไปแทรกแซงเลยอ่ะ ดูเฉยๆ ดูด้วยใจที่เป็นกลาง เพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติของพระพุทธเจ้ามันจึงมีประโยคเดียวเท่านั้นแหละ มีความเพียร มีสติสัมปชัญญะ ละความยินดียินร้ายในโลกนี้เสียให้ได้ สรุปใจความสำคัญคือละความยินดียินร้าย พยายามไม่ให้จิตเราไปยินดียินร้ายกับอะไร เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติเนี่ย เราจึงขับไล่ความยินดียินร้ายออกไป เพราะความยินดียินร้ายอันนี้มันจะมากั้น ทำให้เราไม่สามารถเห็นธรรมะได้ เพราะนั้นเราต้องมาแก้จิตของเราไม่ให้จิตเราไปยินดียินร้ายกับอะไร สงบก็รู้ว่าสงบไม่สงบก็รู้ไม่สงบ ฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่านพระเจ้าไม่ให้กลัวอะไรเลยนะ ดีใจรู้ว่าดีใจเสียใจรู้ว่าเสียใจ มันมีกามราคะก็รู้ว่ามีกามราคะ คือให้รู้สภาพตามความเป็นจริงของมัน ก็คือรู้กายแล้วก็รู้ใจตัวเองไป และสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นสถานที่ที่เป็นมงคลที่สุด แล้วก็เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็ต้องมา ตรัสรู้ธรรมตรงนี้ด้วย เราสามารถ พา ร่างกายของเราอัตภาพของเรามาถึงตรงนี้ได้ ก็ เป็นที่น่าชื่นชม ถึงร่างกายของเราจะป่วยจะไข้ แต่กำลังใจของเรามันมี เพราะมันได้พอใจที่ได้มายังสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเราจึงสำรวมจิตใจเราให้ดี ถวายเป็นพุทธบูชาถวายเป็นธรรมบูชาถวายเป็นสังฆบูชา มันเป็นการบูชาที่สูงที่สุด โอกาสที่เราจะมาอย่างนี้ก็ยาก สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรามันก็เป็นบรรยากาศ ของสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คนที่เข้ามา เขาคิดว่าทำยังไงแล้วมันดีที่สุดของเขาเขาก็ทำ บางคนก็อาศัยการสวดมนต์ ไหว้วอน บูชา บางคนก็กราบ กราบด้วยจิตด้วยใจกราบทั้งเนื้อทั้งตัวของเขา บูชา บางคนก็หาผ้าหาอะไร ไปขอเปลี่ยนผ้าห่มผ้า ให้กับพระพุทธรูป แล้วคุณค่าของธรรมะมันอยู่ที่ไหนอ่ะ อันนี้มันก็สำคัญนี่นี่มันมันเป็นการบอกให้รู้ถึงพื้นฐานทางจิตใจ บางคนก็ คิดว่าปิดทอง อ่าแล้วมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์ขลัง หรือได้บุญมาก บางคนก็เอาผ้ามา เปลี่ยนมาห่ม ก็ จะได้บุญมาก บางคนก็สวดมนต์ ไหว้วอนได้บุญมากเขาก็ทำไป แต่ถ้าเราเข้าใจพระประสงค์ของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าทำอะไรพระเจ้ามีพระประสงค์ก็คือให้จิตของเรา เบิกบานอิ่มเอิบ มีความสงบมีความสุข แล้วก็นำไปสู่สมาธิ สมาธิใจตั้งมั่นแล้วก็นำไปสู่ปัญญาญาณ ปัญญาญาณเกิดขึ้นแล้วก็นำไปสู่การรู้ความจริงแจ่มแจ้ง จนกระทั่งจิตถอนอุปาทาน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  หมดจดสิ้นเชิง บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้น การกระทำต่างๆก็เป็นบุญทั้งหมด แต่บุญมากบุญน้อย ก็แตกต่างกันไป อันนี้ก็บ่งบอกให้รู้ว่า จิตของแต่ละคนมีความลึกซึ้ง ทางธรรมะของพระพุทธเจ้ามากน้อยแค่ไหน บางทีเราถ้าหากว่าเราเดินรอบๆเราก็จะเห็นเขาเอาศีรษะ ไปถูไถใต้พระพุทธรูปที่อยู่ตามผนัง เพราะเขาคิดว่าทำอย่างนั้นแล้วได้บุญมาก เหมือนเขาเอาตัวของเขา ไปไหว้วอนไปวิงวอนไปอ้อนวอนต่อพระพุทธรูป เพราะเขาคิดว่าพุทธรูปเป็นพระพุทธเจ้า จริงๆมันไม่ใช่ตรงนั้น มันสำคัญอยู่ตรงจิตของตัวเองเนี่ย จิตของเรานี่จิตของเรานี่ ถ้าจิตของเรามันสามารถกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองได้ ความทุกข์ มันก็เบาบางลงไปแล้ว เพราะจิตของเรามันจะปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลาย ปล่อยวางเรื่องราวทั้งหมด แล้วจิตมันก็จะกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง แค่นี้เราก็เห็นแล้วว่าความสุขมันอยู่ที่จิต แล้วการที่จะไปทำเอาศีรษะไปถูไถ หรือว่าเอาเหรียญไป โยนที่นั่นที่นี่หรือปิดทองตรงนั้นตรงนี้มันก็จะหมดไป เพราะมันหมดความจำเป็น มันเป็นสิ่งที่มันตามมาทีหลัง เพราะคนคิดขึ้นมา คิดขึ้นมาว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วจะดี จะได้บุญมาก มันก็คิดขึ้นมาแล้วก็ทำกันไป แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเข้าใจก็คือว่ามันเป็นระดับเป็นระดับจิตของแต่ละคน ว่าทำอย่างนั้นได้บุญ แล้วบุญคืออะไรอ่ะ มันก็ต้องตามไปให้ถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนว่าบุญคืออะไร บุญคือการชำระจิต บุญคือเครื่องชำระจิต ชำระจิตคือยังไง จิตของเราเคยรุ่มร้อนมันความรุ่มร้อนหายไป จิตของเราเคยเกรี้ยวกราดโกรธเคือง ความโกรธเคืองหายไปแล้ว จิตเราเคยหนักมันเบาแล้ว จิตเราเราเคยเศร้าหมอง มันเบิกบานขึ้นมาแล้ว นี่คือบุญ บุญที่แท้จริงก็คือจิตเราเอง ถ้าว่าไปทำอย่างนั้นแล้วจิตเราเบิกบานขึ้นมาได้ก็ทำไป เพราะมันก็ไม่ใช่สิ่งเสียหาย แต่สำหรับคนที่เขาฝึกจิตมากพอแล้วก็คือสามารถที่จะอยู่กับจิตได้ โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้ มันก็เลยไม่ต้องสร้างภาระอะไรขึ้นมา การที่เขาทำบุญทำอะไรอย่างนี้ ถ้าดูตามพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็เพื่อให้จิตมันเบิกบาน มันอิ่มเอิบ มันสงบ มันมีความสุข แล้วก็เพื่อเป็นสมาธิ แล้วฝึกจิตสมาธิฝึกจนจิตตั้งมั่น รู้ความจริง มันถึงจะปล่อยวางตามสภาพความเป็นจริงได้ จากนั้นจิตมันก็จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนไม่มีทุกข์เลย เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปทำพิธีกรรมต่างๆ มันก็ยังห่างไกลมาก เพราะเป้าหมายก็คือการฝึกจิต ให้จิตรู้ความจริงแล้วปล่อยวาง แล้วถ้าตามดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อะไร พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ท่านมาตรัสรู้ที่นี่แหละ แล้วตรัสรู้อะไร ท่านตรัสรู้ก็คือเห็นทุกสรรพสิ่งเป็นธรรมชาติหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องในจิตใจเนี่ย กระบวนการก่อเกิดทุกข์ในจิตของแต่ละคนเนี่ย พระเจ้ารู้หมดเลย รู้มันไปจากจิตนี่แหละ โดยเฉพาะเวลากระทบอารมณ์นี่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่ากระทบอารมณ์มันจะมีผัสสะ ผัสสะเกิดขึ้น ผัสสะนี้จะทำให้เกิดเวทนา ผัสสะนี้จะเกิดเวทนา เวทนาก็จะมีสุขมีทุกข์ สุขทุกข์ก็จะทำให้เกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมา แต่มันรวดเร็วมากเลยนะ แล้วก็จะแสดงออกไป เนี่ยตรงนี้เราสำคัญ ถ้าสามารถทันผัสสะได้ปุ๊บกระทบปั๊บ เห็นจิตของเราก่อเกิด มีอาการอะไรเกิดขึ้น เรารู้ทันปั๊บมันจะดับ พอทุกอย่างมันเกิดจากจิต ถ้าเรายังไม่ทันแสดงว่าการฝึกฝนจิตเรายังน้อยอยู่ โอกาสที่จะเกิดทุกข์ก็ยังมีมาก ทุกข์ในจิตเรามันก็จะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าเรายังตามจิตเราไม่ทัน เราตามเรื่องราวของจิตไม่ทัน ไอ้จิตของเรามันก็จะแสดงปฏิกิริยา ไปตามอำนาจ ของพวกอารมณ์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราจะตามร่องรอยของพระพุทธเจ้าก็มาฝึกจิตตัวเอง ต้องมาฝึกจิตตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ที่จิต ไม่ได้ตรัสรู้ที่อื่น ในชีวิตของเราเนี่ยมันจะมีความรู้สึกรักตัวเอง ห่วงใยตัวเองมาก คือเขาเรียกว่ามีอัตตาหรือว่ามีพวกอวิชชามันหลง หลงว่ามีตัวมีตนมีตัวเรามีของเรา นี่คือตัวอวิชชา เมื่อวิชามันก็มีตัณหาตัณหามันก็อยากให้เรามีความสุข แต่เรารู้ไม่ทันมันก็เลยเป็นตัณหาไป ถ้าเรารู้ทันเนี่ย มันก็จะมีปัญญาเกิดขึ้นเราจะรู้ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไร นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้มีปัญญา มีปัญญาคือต้องรู้ทันจิตของตัวเอง แล้วก็เข้าใจระบบของธรรมชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เนี่ยท่านจึงรู้สึกว่า มันลึกซึ้งมากธรรมของพระองค์เนี่ย จนพระองค์เนี่ย มีความขวนขวายน้อยคือไม่อยากสอนน่ะเพราะว่ามันยากอ่ะ โอ้ยมีใครเนาะจะมารู้ได้อ่ะเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนเหลือเกินอ่ะ มันอยู่ในจิตน่ะ จนกระทั่งมีผู้มาอาราธนา ให้แสดงธรรม ผู้มาอาราธนาก็เป็นพรหมซึ่งเป็น อนาคามีเห็นคุณค่าของธรรมะ แล้วก็รู้วาระจิตของพระพุทธเจ้าด้วยพอพระพุทธเจ้านึก จะขวนขวายน้อยปั๊บเขาก็โอ้โลกเราฉิบหายแล้ว โลกเราแย่แล้วเนี่ย สัตว์โลกก็แย่แล้วไม่มีที่พึ่งแล้ว ตัวเองด้วยตัวเองด้วย ตัวเองก็เป็นอนาคามีก็ยังต้องฟังธรรมอะไรอยู่ ก็รีบลงมาอาราธนา ให้ทรงแสดงธรรม อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ว่าตรัสรู้แล้วก็ต้องมีผู้มา อาราธนาให้แสดงธรรม มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพระพุทธเจ้าพระองค์ก็จะได้ตรวจสอบดูว่าเออจริง มีผู้ที่จะ พอรับฟังธรรมะของพระองค์ได้ ประพฤติปฏิบัติตามได้ เหมือนพวกเรานี่ก็เหมือนกันนะ ก็เป็นเวไนยสัตว์ เป็นผู้ที่มีสติปัญญามาก มีกิเลส ในใจเบาบาง จึงมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ดั้นด้นมาจนถึงที่ตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าเมื่อมาถึงแล้วเราต้องสำรวมจิตให้ดี เข้ามาดูจิตเรามาศึกษาเรื่องจิตใจของเรา เข้าใจเรื่องจิตของตัวเองดูสิธรรมชาติของจิตเนี่ยมันลึกซึ้งมาก ไม่งั้นมันจะก่อเรื่องก่อราวก่อปัญหาขึ้นมาในจิตเรา พอมันก่อเรื่องก่อราวขึ้นในจิตแล้วมันจะออกมาเป็นคำพูด แล้วมันก็จะออกไปแสดงออกทางวาจาทางกาย กรรมของเราก็สมบูรณ์แบบ มโนกรรม วจีกรรม กายกรรม แล้วเราก็ต้องไปเสวยผลกรรมเหล่านั้น เวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเมื่อมาตรงนี้แล้ว เราก็มาทบทวน ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ก็คือรู้ความจริง ว่าจริงๆไม่มีเรา คือสุดท้ายจริงๆไม่มีเราเลย ร่างกายนี่เป็นของที่จะต้องแตกดับสลายไป ทุกคนนั่งอยู่นี่ก็ต้องตายกันทั้งหมดเลย ยึดไม่ได้ร่างกาย ต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ประโยชน์สูงสุดก็คือมาปฏิบัติ ตามธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เองนี่ประโยชน์สูงสุดละ และส่วนจิตใจล่ะ เมื่อจิตใจของเรายังมีอวิชชาอยู่มีความหลง หลงว่ามีตัวเรามีของเรามันก็จะมีตัณหา ตัณหาที่อยากให้เรามีความสุข ทุกคนก็อยากมีความสุขทั้งนั้นแหละ เราก็จะไปทำตามอำนาจของตัณหา บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ได้ ถ้ารู้เท่าทันตัณหา ตัณหาดับ มันก็จะกลายเป็นวิชา ทำด้วยปัญญาทีนี้ทำด้วยปัญญานี่จะเบาที่โปร่งโล่งเบาสบายไม่มีปัญหา มันมีปัญญาอยู่ตลอดรู้ตัวทั่วพร้อมตลอด เพราะฉะนั้นการมาของเราเนี่ยถ้าใครสำรวมจิตใจได้ สามารถที่จะเข้าใจ พระประสงค์ของพระพุทธเจ้าได้ ว่าพระองค์เนี่ยสิ้นภพสิ้นชาติตรงนี้เอง ตรงที่ตรัสรู้รู้ความจริงสูงสุด ว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราได้ ไม่ยึดแม้กระทั่ง ความรู้สึกความนึกความคิด ว่าเป็นตัวเป็นตนอะไรเลย ทิ้งหมด ปล่อยหมดวางหมด ไร้โพหน้าโพตามาเป็นตัวเราเป็นของเราทิ้งหมดปล่อยหมดวางหมดเพราะนั้นเราหน้าที่ของเราก็สังเกตดูเฝ้าดูไป ขณะที่เราเฝ้าดูไอ้ตัวจิตเนี่ย มันก็จะมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ไอ้ปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนี่เป็นแค่สภาวธรรม สภาวธรรมหมายว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะปฏิบัติมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติ ถ้าจิตของเราไปตีความหมายไปให้ความหมาย นี่คือจิตของเราเริ่มแสดงอาการออกมาแล้วเราต้องรู้ทันทอจิตของเรา ต้องปล่อยต้องวางต้องทิ้ง เพราะสภาวะธรรมนี่มันเป็นกลางๆมันไม่เป็นอะไรเลย มันเกิดของมันไปอย่างนั้นเองอ่ะ แต่เราแค่ดูเฉยๆดูเฉยๆเราก็จะเห็นธรรมชาติ ของอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่าอ๋อมันเกิดแล้วก็ดับอย่างนี้เองเกิดแล้วก็ดับก็อย่างนี้เองมาแล้วก็ไปผ่านมาแล้วก็ไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันก็เป็นธรรมะเกิดขึ้นในจิตของเรา ไอ้ที่เราทำยากๆคิดว่ามันยากๆมันก็เลยกลายเป็นง่ายไป แค่ไม่เอาจิตของเราไปผูกกับมัน ไปยึดติดกับมันไปอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ตามอำนาจของตัณหา เราแค่ดูเฉยๆนี่แหละที่ว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายหลักธรรมของเจ้ามันเป็นตรงนี้ เราพยายามให้เต็มที่ให้ตื่นนะให้ตื่นนะ พยายามตั้งสติดีๆเลยให้ตื่นตัวสตินี้ทำให้จิตตื่น สมาธิทำให้จิตแน่วแน่ ปัญญาทำจิตเห็นความจริง ถ้ามันเห็นความจริงแล้วจิตมันจะปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางปัญญานี่แหละมันจะทำให้จิตเราหลุดพ้นไปได้ ในเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ดับภพดับชาติหมดจดแล้ว เราต้องเดินตามทางของพระองค์ไป ถ้าสิ่งนี้ไม่ประเสริฐพระองค์ก็คงไม่สร้างบารมีเพื่อจะตรัสรู้สิ่งนี้ได้แสดงว่าสิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดมีคุณค่าที่สุด สูงที่สุดแล้ว ทีนี้เราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เราต้องเพียรแล้วก็พยายามประพฤติปฏิบัติเพื่อเดินตามทางของพระองค์ไป อย่างน้อยก็มีความหวังละว่าภพชาติของเราก็จะน้อยลงไปน้อยลงไป ต่อไปนี้ก็จะหยุดละหยุดนั่งสมาธิกันสัก ยี่สิบนาที เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ ไปบูชาพระพุทธเจ้าเป็นโอกาสสุดท้ายเลยนะ บูชาพระเจ้าเป็นโอกาสสุดท้ายเลย บูชาที่สูงที่สุดก็คือ ดับความรู้สึกว่าเป็นตัวตนเป็นตัวเรา ถ้าใครทำได้อย่างน้อยก็สงบสงบเข้ามาอยู่ภายในรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราเป็นของเรา รู้เฉยๆรู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้ แล้วเราก็ขออโหสิกรรมด้วยนะ ขออโหสิกรรมเองก็ได้เนาะ แล้วก็ตั้งปณิธานแล้วก็อุทิศบุญนะ วันนี้พอแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะเวียนเทียนสักสามรอบนะเอาเดินประทักษิณนะสักสามรอบ